เหยี่ยว นกเหยี่ยว หรือตังเหนือก็จะฮ้องว่าฮุ่ง ก็มาฮ้อนดูอยู่เหมือนกั๋น คงจะตวยแม่ผึ้งมา เพราะว่า ก็ชอบตี๋ฮังผึ้งเหมือนกั๋น ลุงวัตรก็ตวยแม่ผึ้งเข้ามา วันนี้ในป่าหญ้าอุก ก็รกขนาด อุกขนาด ก็ตวยมาจัดไก๋ มาสังเกตหันแม่ผึ้งบินเข้าบินออก ก๋านซ่อนตั๋วของผึ้ง เราเป๋นก๋านซ่อนตั๋วของผึ้ง รังผึ้ง ก็จะบ่ฮู้เลยว่าเป๋นฮังผึ้ง บริเวณนี้คือฮังผึ้ง ขอสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ลุงวัตรปาไป ลุงวัตรเกิดเมิน ได้ปาท่านผู้ชมไปเซาะหาผึ้งหลวง หรือว่าผึ้งดอกเข้าแหมสักวัน ของวันก่อนเฮาก็ปะผึ้งมาสองสามฮัง สองสามตี้ แล้วก็ได้เอาไปแล้ว น้ำผึ้งไปแล้ว ตี้สองตี้ วันนี้ลุงวัตรก็หันสังเกตมาหันแม่ผึ้งมาเอาเกสรดอกไม้แหม วันนี้เฮาจะลองตวยไป ผ่อว่าฮังมันจะมีตังใด ลุงวัตรขอเจิญท่านผู้ชมฮับชมและก็ตวยไปเซาะผึ้งหลวง พร้อมๆ กั๋นกับลุงวัตรตวยครับ กับก๋านตี้เฮาจะเซาะผึ้งหลวงหรือผึ้งดอกเข้า ก็ซึ่งช่วงนี้ก็จะมาแป๋งฮังอยู่แถวๆ ข้างๆ ของบ้านลุงวัตร ก็จะมีหลายๆ ฮัง เพราะว่าทุกๆ ปี๋ลุงวัตรก็จะเซาะเป๋นประจ๋ำ อันดับแรกตี้เฮาจะต้องดูก็คือแม่ผึ้ง ซึ่งจะมาหาเกสรดอกไม้หรือดอกหญ้าต่างๆ แถวใก้ๆ บ้านลุงวัตรก็สังเกตหันละว่ามีผึ้งอยู่ คือแม่ผึ้งจะมาเอาเกสรดอกไม้ ดอกหญ้า ก็หลายๆ ตั๋วเหมือนกั๋น ก็สังเกตหันหลายๆ ตั๋วเหมือนกั๋น ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้บ่มีดอกไม้หรืออะหยังบานนัก ก็ดอกหญ้าก็เป๋นอย่างนึ่งตี้ผึ้งมาเอาเกสร เราก็จะลองตัวสังเกตดู การสังเกตแม่ผึ้งก็มันยากก็คือถ้าผึ้งได้ น้ำหวานหรือว่าเกสรเต็มหางละ ก็ผึ้งก็จะไป บินไปตั้งหางเลยทันทีเลย ก็จะเอาน้ำหวานแล้วก็ เกสรดอกไม้ไปกับหาง หรือกับรังทันทีก็บินตรง ด้วยการบินตรงไปเลย ก็เขาจะสังเกตได้เพราะว่าแม่ผึ้งก็ตัวใหญ่อยู่ หลายๆตัว นักคิดว่าคงจะบักไก่สักเท่าใด บักไก่จากห้างสักเท่าใด เห็นเนอร์ว่าสังเกตกันเนอร์ เอาละเอาละ ยินเสียงบินละไปตรง หันวัดหันละ การบินของผึ้งก็ไป บริเวณจุด ตรงไป ก็เป็นการดีอย่างหนึ่งที่เราสังเกตหันแม่ผึ้งบิน ไปหารังก็คือจุดหมายของเราทิศที่เราจะไปตัวหารังผึ้งก็จะถูก ทิศโดยคือไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะลองไปตัวพอดู ก็คือ จะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ของอยู่แต่ส่วนมาก ผึ้งก็จะ ช่วงหน้านี่จะบ่ขึ้นต้นไม้ใหญ่ต่อใด เพราะว่าในแถวบ้านวัดจะมีหุ่งหรือมีเหยี่ยว ที่สังเกตหันหางผึ้งได้ก็จะโจมตีหางผึ้ง ได้ผึ้งก็เลยต้องอยู่ที่อุกๆหรือป่าหญ้าเห็นหน่อย เดี๋ยวเราจะลอง ไปทิศนี้ดูก็คิดว่าคงจะ มีสวนมะม่วงที่ รกร้างไว้ฝากนู่นคือหลายไร่เหมือนกัน ฝั่งนู่นก็จะมีสวนมะม่วง หลายไร่เหมือนกันที่เปิ้น บ่ได้ทำอย่างคือหญ้ามันกำลังรกขนาดเลย เราจะลองเข้าไปดูก่อนเดี๋ยวเราจะลองตัวเข้าไปดู เหยี่ยวนกเหยี่ยว หรือตั้งเหนือก็จะห้องมาหุ่ง ก็มาห่อนดูอยู่เหมือนกัน คงจะโตยแม่ผึ้งมาเพราะว่า ก็ชอบตีห้างผึ้งเหมือนกัน ก็ผึ้งตีนกเหยี่ยวตีแล้ว ก็จะมีความดุร้ายมาก ต้องคอยระมัดระวังดู คนทางเหนือก็ว่าผึ้งสากหุ่ง แล้วผึ้งโดนผึ้ง โดนหุ่งตี ก็คือนกเหยี่ยวก็จะมาหารังผึ้งแล้วก็ตีผึ้ง ก็กินไข่อ่อนของผึ้งเป็นอาหารเหมือนกัน ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ๆก็คงคิดว่าคงจะมีแถวๆนี้นะว่าเราคิดว่าคงจะมีแถวๆนี้ ก็ผึ้งจะ ฮู้หรือว่าเหยี่ยวก็จะมีความชำนาญนักเหลือเฮา เพราะว่าจะได้อยู่ในตี้สูงผ่อ แล้วก็ดูแม่ผึ้งตวย เดี๋ยวลุงวัตรจะลองหาไป ลุงวัตรก็ตวยแม่ผึ้งเข้ามา วันนี้ในป่าหญ้าอุก รกขนาด อุกขนาด ก็ตวยมาจัดไก๋ มาสังเกตหันแม่ผึ้งบินเข้าบินออกนี่อยู่ คือก๋านบินเข้าบินออกของแม่ผึ้ง ก็ยังบ่หันฮางเตื้อ แต่ลุงวัตรคิดว่าคงจะมีในสวนนี้ละ เพราะว่าเฮาจะหันสังเกตแม่ผึ้งบินเข้าออกแบบนี้ ถ้าเฮาสังเกตดีๆ จะหันแม่ผึ้งบินแป๊บๆๆ ออกไป โอ้โห มีในปุ้น โอ้ ขนาด ท่านผู้ชม ในขนาดเน้อ ลุงวัตรขอเข้าไปดูใกล้ๆ ก่อนนะ ก็ใหญ่อยู่ ก็ใหญ่อยู่พอสมควร ในปุ้นแต่ เฮาก็ยังบ่หัน โอ้ แหมบึด ถ้าจะตี้เอาละ เป๋นก๋านซ่อนตั๋วของผึ้ง เราเป๋นก๋านซ่อนตั๋วของผึ้ง รังผึ้ง ก็จะบ่ฮู้เลยว่าเป๋นฮางผึ้ง บริเวณนี้คือฮางผึ้ง ก็มันอาจจะย้อนแสงไปหน่อย แสงอาจจะนักไปหน่อย ก็คงหันเป๋นแนวๆ คือส่วนนี้เป๋นรังผึ้งทั้งหมด เฮาจะสังเกตหันแม่ผึ้งบินเข้าออกตลอดเวลา สังเกตดีๆ จะหันแม่ผึ้งบินออกมา มุมนี้จะหันชัด หันแม่ผึ้งบินเข้าออก ก็ตอนแลงๆ ว่าก็จะมาเอาอีกกำนึ่ง เพราะฮางนี่ก็ฮางใหญ่อยู่ เลยจะมาเอาก็คงตอนแลงๆ เป็นมีหลายฮางเนาะ วันก่อนเฮาก็ปะฮางนึ่งละตี้หมายไว้ ยังบ่ได้ไปดูเตื้อ ก็วันนี้เฮาก็มาเซาะแหม มาปะอยู่ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ ลุงวัตรก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักจัดหลาย ตี้ติดตามฮับชมในช่องของลุงวัตรเกิดเมินมาโดยตลอด ยังใดเหียก็ดีขอหื้อจ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ก็เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับลุงวัตรตวย ลุงวัตรต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมจัดนักครับ